แกงเขียวหวานเนื้อนะคะวันนี้ วันนี้ทำแกงเขียวหวานเนื้อนะคะ เอาพริกลงไปคั่วในน้ำมัน ผัดพริกให้หอมนะคะ ใส่กะทิลงไปนะคะ ผัดให้หอม ใส่เนื้อลงไป เอาเนื้อลงไปเคี่ยวในกะทินะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว สุกก้อน มาจ้า แกงเขียวหวานเนื้อนุ่มๆ